ทำไมคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ศึกษาการลงทุนอย่างจริงจังนะควรเลือกลงทุนระยะยาวมากกว่าระยะสั้นนะคลิปนี้มีคำตอบนะ รูปนี้คือการพอตตัวผลตอบแทนนะต่อปีนะ CAGR ต่อปีเป็นผลตอบแทนทบต้นฮะที่เป็นแกน x เนี่ยเทียบกับตัว max drawdown นะหรือว่าโอกาสการขาดทุนสูงสุดนะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็คืออย่างเช่นจุดนี้นะคือผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9% นะแต่ว่าตัว max drawdown หรือว่าโอกาสในการขาดทุนในระหว่างที่ถือเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 22% นะคอนเซปต์ของรูปนี้ก็คือปกติแล้วนะ high risk high return นะอย่างที่เราได้ยินกันประจำนะก็คือ อะไรก็ตามที่มีผลตอบแทนที่สูงนะเราจะต้องแลกมาด้วยกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นนะซึ่งในคลิปนี้ผมขอพูดเป็นตัว max drawdown นะหรือว่าโอกาส เจอการขาดทุนสูงสุดนะ จากข้อมูลในรูปเมื่อกี้นะจริงๆแล้วมันก็คือรูปของตัว asset ประมาณนี้ก็คือผมเลือกหยิบของตัว Bitcoin NASDAQ S&P500 แล้วก็ตัว หุ้นญี่ปุ่นมานะแล้วก็ทองตัว MSCI World นะคือดัชนีทั่วโลกเลยแล้วก็เทียบกับ มี set index ด้วยนะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยต้องบอกก่อนนะมีระยะเวลาในการดู Data นะไม่เท่ากันนะซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดในช่วงหลังนะ ผลตอบแทนอันนี้ก็คือเป็นผลตอบแทนทบต้นนะที่ผ่านมานะเป็นยังไงบ้างอะแล้วก็ max drawdown นะคือราคาเคยขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วก็ย่อลงมาแรงๆอะเท่าไหร่ฮะแล้วก็ตัว volatility นะ ก็คือความผันผวนนะผลตอบแทนรายวันนะเราดูเป็น ทั้งปีนะว่าต่อปีมีค่าประมาณเท่าไหร่นะค่าตัวนี้นะยิ่งเยอะหมายถึงว่าราคามีโอกาสแกว่งค่อนข้างแรงนะ Bitcoin นะไม่ต้องพูดแล้วแม้ผลตอบแทนจะสูงมากๆนะผลตอบแทนทบต้นเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 79% นะแต่ว่ามีโอกาสเจอ max drawdown นะหรือว่าราคารูดลงมาย่อลงมาเนี่ย 83% นะแล้วก็ volatility ก็สูงที่สุดนะความผันผวนของมันเนี่ยอยู่ที่ 56นะ ถ้าเกิดใครเป็นสายที่ลงทุนในตลาดดัชนีนะ Index Fund ปกตินะคือเราซื้อยกเข่งไปเลยนะก็ไม่แย่นะตัว NASDAQ เนี่ยก็อยู่ที่ 15% ต่อปีแต่ว่า max drawdown อยู่ที่ 35% เนี่ยบางคนอาจจะใจสั่นได้นะแล้วก็ความผันผวนอยู่ที่ 22 เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงเหมือนกันถ้าเทียบกับเพื่อนๆตัวอื่นนะ เรามาดูตัวที่ความผันผวนต่ำกว่า 20 ลงมาบ้างนะแต่ก็จะเห็นว่าสุดท้ายนะ ในช่วงที่ตลาดนะมี วิกฤตเข้ามานะราคาสินทรัพย์พวกนี้มีโอกาสย่อเกิน 20% ทั้งนั้นนะจะเห็นได้เลยว่า max drawdown ในอดีตเนี่ยเกิน 20% กันหมดนะ แต่ว่า CAGR เนี่ยที่แลกมานะ ก็คือสมมุติถ้าเกิดเรายอมรับการขาดทุนได้เยอะฮะจริงๆเราสามารถเลือกเป็น NASDAQ 100 เลยก็ได้หรือว่าใครที่ซิ่งมากก็เป็น Bitcoin เลยก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่เคยลงทุนมาเลยนะอาจจะ ยังนึกไม่ออกครับว่าเวลาเราเห็นพอร์ตของเราติดลบลงไปแรงๆเนี่ยมันรู้สึกยังไงนะอันนี้มันเหมือนจิตวิทยาการลงทุนนะก็จะส่งผล ต่อวินัยของเรานะว่าเราจะสามารถถือ asset นั้นต่อไปได้หรือเปล่า และอีกเรื่องหนึ่งนะที่ทำให้คนส่วนใหญ่นะควรจะถือนะเพราะว่า พอผ่านไปเรื่อยๆนะโอกาสในการขาดทุนของเราอ่ะอันนี้คือเรายึดตามข้อมูลในอดีตนะก็คือจะน้อยลงซึ่งบางตัวเนี่ยอาจจะใกล้เคียงศูนย์เลยนะแม้ว่าผลตอบแทนในอดีตจะไม่ได้บอกถึงอนาคตนะแต่ว่าโลกของเรามันก็ขับเคลื่อนมาแบบนี้ตั้งนานแล้วนะโดยระบบทุนนิยมที่จะทำให้ตัว asset ต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าตัวเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นด้วย ตารางต่อมานะเพื่อที่จะเข้าใจกันได้มากขึ้นนะในแต่ละ asset อันนี้ผมมีทำตารางสรุปนะโดยคอลัมน์ในแต่ละอันนะ จะบอกถึงไอตัวปีนะก็คือจำนวนปีที่เลือกลงทุนนะเช่น ถือทั้งหมดกี่ปีนะก่อนที่จะขายนะอันนี้ก็คือลงทุนแค่ปีเดียวลงทุน2ปีนะ โดยที่ค่า max นะคือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยสมมุติถ้าถือแค่ปีเดียวเนี่ยเราจะได้ผลตอบแทน maximum เลยเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะแล้วก็ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่หรือว่าต่ำสุดเลยเนี่ยเท่าไหร่อันนี้ก็คือแยกเป็นแต่ละเหตุการณ์นะระหว่างการถือ1ปีแล้วขายเลยหรือว่าถือ2ปีแล้วขาย3ปีแล้วขายไปเรื่อยๆจนถือ10ปีแล้วขาย Loss prob นะก็คือหมายถึงว่าในช่วงจำนวนปีที่ถือมานะเรามีโอกาสขาดทุนเท่าไหร่นะซึ่งสินทรัพย์นี้ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเราถือเกิน5ปีนะโอกาสขาดทุนเราก็แทบจะเป็น 0% นะจากในอดีตที่ผ่านมา ค่าเฉลี่ยของขาขึ้นนะ ในรอบที่เราลงทุนนะสมมติค่าที่มันเป็นบวกอะค่าเฉลี่ยมันเนี่ยจะอยู่ที่ปีละเอ้ย total มันจะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะอย่างเช่นในนี้สมมติถือ4ปีนะก็ค่าเฉลี่ยของการถือ4ปีเนี่ยอาจจะอยู่ที่ 58% นะ แล้วก็ ค่า mean loss นะก็คือ แล้วถ้ามันติดลบอะมันจะติดลบที่ค่าเฉลี่ยที่เท่าไหร่นะ ตัวสุดท้ายนะก็คือ โอกาสที่ผลตอบแทนจะเป็นบวกนะมีกี่เปอร์เซ็นต์นะจะเห็นว่าจากตารางนี้นะก็คือยิ่งถือนานขึ้นนะเปอร์เซ็นต์ก็จะเข้าใกล้100มากขึ้นนะ สินทรัพย์ตัวแรกฮะก็คือ Bitcoin ก็คือตารางเมื่อกี้เลยนะจะเห็นว่ากราฟตัวนี้นะอันนี้คือจะเป็นจำนวนปีที่เราโฮไปเรื่อยๆนะว่าโฮนานเท่าไหร่นะกี่ปี แต่ว่าต้องยอมรับนะ asset ตัวนี้นะข้อมูลในอดีตเนี่ยอาจจะ ไม่ได้บ่งบอกถึงอนาคตได้นะเพราะว่าตอนนี้ตลาดมันก็ค่อนข้างพัฒนามาระดับหนึ่งแล้วเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้ เขย่าทำให้ราคาเพิ่มถึง เพิ่มผลตอบแทนได้เหมือนในอดีตนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้ได้จากเรื่องนี้นะก็คือยิ่งเราถือนานฮะโอกาสที่จะขาดทุนนะจะน้อยลงสามารถดูตัวช่องสุดท้ายเลยก็ได้นะ NASDAQ 100 ก็เช่นกันนะ NASDAQ 100 อันนี้ข้อมูลตั้งแต่ 1985 นะ BTC เมื่อกี้คือ 2014 นะถึงปี 2025 NASDAQ 100 ฮะก็คือ 1985 นะจนถึงตัว 2025 เราเลยเนี่ย จะเห็นว่ายิ่งเราถือมันนานนะฮะโอกาสการขาดทุนนะก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะ อันนี้เราพูดถึงสายที่ซื้อแล้วถือเฉยๆนะหรือว่าถ้าใคร DCA เนี่ยจริงๆตัวเลขนี้ก็อาจจะเปลี่ยนได้นะแต่ว่าการที่เราซื้อแล้วถือไปเรื่อยๆนะแล้วราคาดัชนีมันโตขึ้นเนี่ยนั่นก็ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะทำกำไรนะมากกว่าคนที่ ไม่ได้ศึกษาระบบเทรดอย่างจริงจังแล้วก็มาซื้อเข้าขายออกซื้อเข้าขายออกบ่อยๆนะทำให้เสียโอกาสในการทำกำไรในตลาดทุนไปนะ S&P 500 ก็เช่นกันนะคือพอเราถือมาเกิน 5% 5 ปี โอกาสที่เราจะขาดทุนนะจะต่ำมากๆนะอย่างอันนี้ก็คือโอกาสที่จะกำไรนะก็คือ 80% แล้วนะถือเกิน 5 ปีนะซึ่งถ้าเกิน 10 ปีไปได้เนี่ยโอกาสการขาดทุนเนี่ยมันก็จะยิ่งต่ำลงไปเรื่อยๆนะแน่นอนนะระหว่างทางเราต้องเจอความผันผวนนะอย่างช่วงที่ผ่านมานะก็จะมีเรื่องของสงครามทางการค้านะระหว่างทรัมป์กับจีนนะก็ อันนี้มันเหมือนเป็น noise ระหว่างทางนะที่พอมีข่าวเศรษฐกิจมานู่นนี่นั่นมาแล้วมันทำให้ทุกคนนะตกใจ ราคาจะดิ่งขึ้นมาได้แต่สุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะขึ้นนะ rebound กลับขึ้นไป หรือว่าถ้าเกิด recession นะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ตั้งแต่ปี 1927 นะอันนี้ก็คือผ่าน recession มาแล้วนะสุดท้าย recession นะเศรษฐกิจถดถอยไประยะยาวสุดท้ายมันก็จะกลับขึ้นมาโตอยู่ดีนะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดญี่ปุ่นนะแต่ก็ต้องยอมรับนะเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยก็จัดว่าค่อนข้างตึงเหมือนกันในส่วนของตัวตลาดทุนนะแล้วก็ตัวผู้สูงอายุก็เช่นกันนะที่มีปริมาณที่สูง จะเห็นว่าไม่ใช่ว่าการลงทุน passive ทุก passive นะจะให้ผลตอบแทนได้ดีในระยะยาวนะอันนี้จะเป็นหนึ่งตัวนะที่ยกตัวอย่างนะคือญี่ปุ่นนะ ของทองนะฮะทองเป็นสินทรัพย์ที่คนส่วนใหญ่อาจจะชอบนะหรือว่าคนสมัยเก่าก็จะชอบเหมือนกันนะเพราะว่ามันจับต้องได้นะก็จะเห็นว่าการออมทองก็เป็นสิ่งที่ไม่แย่นะแล้วก็ยิ่งเราออมมันในระยะยาวขึ้นนะโอกาสในการขาดทุนเนี่ยก็แทบจะน้อยมากๆนะถ้าเกิน10ปีนี่ก็คือโอกาสการขาดทุนก็แค่ 5% นะถือว่าต่ำมากๆ MSCI World นะอันนี้ก็คือเหมาะสำหรับ ซึ่งส่วนตัวผมก็ชอบนะก็คือเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากคาดเดานะว่าอเมริกานะจะยังอยู่ในเป็นผู้นำโลกได้อีกนานไหมนะเพราะว่า เหตุผลหนึ่งที่ทำให้ดัชนีของอเมริกาเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ดีนะก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นเจ้าโลกด้วย เราไม่มีอะไรแน่นอนนะว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่จะเห็นนะนี่ขนาด MSCI World นะที่มีการกระจายการลงทุน ตลาดทั่วโลกนะก็ถือเพียงแค่4ปีนะโอกาสในการ กำไรเนี่ยก็แทบจะ 100% เลยนะซึ่งอันนี้อย่างขอย้ำนะคือข้อมูลในอดีตนะตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2025 นะเราไม่สามารถรู้ได้นะว่าอนาคตเป็นยังไงนะแต่ว่าจาก stat ที่ผ่านมาก็จะเห็นนะว่าตั้งแต่ตลาดของ S&P 500 ก็ตามนะ ถือมาระยะยาวเกิน 10 ปีเนี่ยโอกาสขาดทุนเนี่ยถือว่าต่ำมากๆนะ set index ของเรานะก็ต้องยอมรับนะประเทศไทยเราหา growth ณปัจจุบันนะค่อนข้างยากนะแต่ว่าหุ้นที่ให้ปันผลเนี่ยก็ยังบางคนก็ยังดีนะแต่ก็ต้อง ยอมรับเรื่องนึงนะเรื่องของ ธรรมาภิบาลแล้วกันนะอย่าง เราเคยเจอหุ้นที่อยู่50ตัวแรกแล้วก็มีปัญหาเรื่อง การทุจริตนะซึ่งทำให้นักลงทุนเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบโดยตรงนะ ก็เลือกลงทุนในตลาดไหนนะ passive ก็จริงนะแต่ว่าอาจจะต้องดูประเทศนั้นๆด้วยนะหรือว่าถ้าเกิดใครที่ไม่อยากเดาประเทศนะว่าประเทศไหนกำลังจะมานะก็ยอมรับเลยนะว่าอเมริกาก็ถือว่าค่อนข้างตึงนะแล้วก็การลงทุน MSCI World เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ไม่แย่นะแล้วก็จะมีคลิปนึงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็คือผม ไล่ดูดัชนีทั่วโลกนะซึ่งอาจจะเป็นการลง ผลตอบแทนของตัว ETF นะที่มีการกระจายความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นยุโรปเอเชียอะไรก็ตามนะไปลองติดตามกันดูได้นะว่าผลตอบแทนของแต่ละที่นะเป็นยังไงนะ แล้วถ้าเกิดใครนะสนใจนะที่จะ รับคำแนะนำนะการเลือกซื้อกองทุนรวมนะผ่าน Finnomena นะสามารถแอด ไลน์ที่ QR code นี้ได้นะก็จะมีผมและทีมงานนะคอยให้คำแนะนำเลือกตัวกองทุนนะที่ ตอบโจทย์ ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะว่ายอมรับความเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่นะหรือว่าอยากเอา Pay Safe เลยไหมหรือว่าถ้าเกิดอยากบริหารภาษีนะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการซื้อประกันนะดูแลความคุ้มครองของตัวเองและครอบครัวนะสามารถแอดไลน์นี้ได้เช่นกันนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัยตรงไหนอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรนะสามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้นะยังไงก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ